อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เดอะเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษรายงานว่า หากเอริกเทนฮากได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาจะนำตัวแอนโทนีปีกตัวเก่งของอาแจ็กมาร่วมงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นรายแรก ก่อนหน้านี้เทนฮากเป็นคนนำตัวปีกบราซิเลียนวัย 22 ให้ย้ายมาเล่นในลีกฮอลแลนด์ตั้งแต่ปี 2020 และสามารถสร้างผลงานได้น่าประทับใจตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา แถมตำแหน่งถนัดของแข้งรายนี้คือตัวรุกฝั่งขวา ที่ณเวลานี้ปีศาจแดงยังไม่สามารถหาใครมาประจำการตำแหน่งนี้ถาวรได้ ยิ่งไปกว่านั้นตลอดซีซั่นที่ผ่านมา แอนโทนีทำไปแล้ว 12 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ให้กับทีมอีกด้วย อย่างไรก็ตามก็มีการคาดการณ์ว่าค่าตัวของดาวเตะรายนี้จะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งเทนฮากเองก็มีคู่มือการใช้งานดาวรุ่งรายนี้ จึงไม่น่ามีปัญหาในการปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษมากนัก ความคิดแรกของแฟนๆลิเวอร์พูลต่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผู้เป็นเหมือนตัวแทนของช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ในประวัติศาสตร์หน้าใหม่นี้ จะย้ายออกไปไม่ได้ สโมสรต้องให้ทุกอย่างที่เขาต้องการ แค่ต้องแน่ใจว่าเขาจะอยู่ต่อและทำ 20 ลูกต่อฤดูกาลให้ทีมไปเรื่อยๆ แต่ความจริงแล้วไม่มีผู้เล่นคนใดที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ แน่นอนว่าความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างผู้เล่นต่อเพื่อนร่วมทีม ผู้เล่นกับสโมสรและแฟนบอลมีอยู่อย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้เล่นคนนั้นมีส่วนสำคัญในการเติบโตของสโมสร เช่นที่โมซาลาห์เป็นสำหรับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อป ทว่าจากการเรียนรู้อดีตของลิเวอร์พูลจะพบว่าพวกเขาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการไม่ยึดติดกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมากเกินไป และรู้จักปล่อยวางเมื่อถึงเวลาที่เขาเหล่านั้นจะต้องย้ายออก บิลแชงลี่ อดีตกุนซือหงส์แดงเองเคยยอมรับว่าเขาทำผิดพลาดที่ปล่อยให้ทีมลิเวอร์พูลในยุครุ่งเรืองเติบโตไปด้วยกัน จนกระทั่งความพ่ายแพ้ต่อวัตฟอร์ดใน FA คัพปี 70 ทำให้เขาได้ตระหนักรู้ว่ากุญแจสู่การจัดระบบทีมในระยะยาวคือ รู้ว่าเมื่อใดควรเฉดหัวผู้เล่นของตัวเองออกไป เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยม เขาไม่เคยปล่อยให้ผู้เล่นอยู่ในทีมนานเกินไป จนถึงตอนที่พวกเขาหมดประโยชน์ไปแล้ว เราได้เห็นจากกรณีของมาร์คฮิว อังเดรแคนเชลสกี้ และพอลอินในปี 1995 ก่อนจะถึงทีของรอยคีนในทศวรรษถัดมา นั่นไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลควรจะขายซาลาห์แต่ควรจะมีการประเมินกันยกใหญ่เสียหน่อยว่าการเก็บเขาไว้นั้นคุ้มค่าแค่ไหน หากข้อเสนอของเขาเป็นค่าแรงที่สูงถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ กับทีมที่ดูแลสภาพความคล่องทางการเงินของตัวเองได้ดีมาตลอด 5 ปีหลัง และในอีกมุม การที่แข้งชาวอียิปต์จะเรียกร้องค่าตอบแทนดังกล่าวก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร เพราะเขาได้พิสูจน์มาแล้วว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นรองสตาร์คนอื่นๆในโลกลูกหนังเลย อันที่จริงอาจจะเหนือกว่าหลายๆคนที่ได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าเขาแล้วด้วยซ้ำ นอกจากนี้การที่เขากำลังจะอายุ 30 ในอีกไม่กี่เดือน จึงหมายความว่าสัญญาฉบับนี้อาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของเขาในฐานะนักฟุตบอลแล้วก็เป็นได้ ดังนั้นมันควรจึงเป็นเงินก้อนโตที่เพียงพอที่จะทำให้เขาสำรองเอาไว้ใช้หลังแขวนสตั๊ดด้วยหรือไม่ นอกจากนี้อีกหนึ่งคำถามสำคัญสำหรับทีมที่หมายตาโมซาลาห์เอาไว้ก็คือ หากซาลาห์ย้ายไปแล้วเขาจะเล่นได้ดีอย่างที่เล่นกับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ แม้เขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เลี้ยงบอลเก่งจบสกอร์คมกริบ แต่เราทุกคนเห็นยามลงเล่นในนามทีมชาติ กับฟอร์มที่ดูไม่จืดเอาเสียเลย และเขาเล่นได้ดีทีเดียวกับฟิออเรนติน่าและโรม่า แต่มันเป็นตอนที่ย้ายไปแอนฟิลด์ในปี 2017 ต่างหาก ที่ทำให้เขาได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว เขามีโรเบโต เฟเมโนและเดียโก โชตาที่เชี่ยวชาญในการถอยลงมาต่ำเพื่อเปิดช่องว่างให้กับซาร่าได้เล่นง่ายขึ้น ขณะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็มาพร้อมกับการป้อนบอลที่แม่นยำ แล้วไหนจะกองกลางที่เก่งกาจเรื่องชิงบอลคืนมา หากแท็กติกเพรสซิ่งวิ่งแบบลืมตาย ดังนั้นหากไม่มีการยกเครื่องครั้งใหญ่ ก็สามารถสันนิษฐานได้เลยว่า เขาจะไม่ได้มีผู้เล่นรอบตัวที่คอยช่วยเขาที่แปแชร์หรือกับยูเวนตุส และแท็กติก 4-4-2 รวมไปถึงความจริงที่ว่ามีผู้เล่นไม่น้อยเลย ที่ย้ายทีมไปแล้วมันไม่ work แบบกรณีของลูกากู คูตินโญ่ อองตวน กรีซมันน์ ที่ย้ายไปบาร์เซโลนา แน่นอนไม่มีใครรู้ เขาอาจจะย้ายออกไปและสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนเดิมก็เป็นได้ แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้น อย่างน้อยลิเวอร์พูลก็น่าจะเบาใจได้เปาะหนึ่งไปแล้ว เมื่อได้เห็นฟอร์มของลุยส์ ดิอาซที่ปรับตัวได้เร็วจนน่าใจหาย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมแกร่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกำลังให้ความสนใจในตัวของอองโตนี่ มาซิยาล หัวหอกส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันอยู่ระหว่างสัญญายืมตัวกับเซบีย่า โดยตลอดช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือว่าเออร์ลิง บอลฮาแลนด์ศูนย์หน้าซูเปอร์สตาร์ของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ เตรียมจะเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ดอร์ทมุนด์จำเป็นจะต้องมองหาตัวแทนคนใหม่มาล่าตะข่ายในฤดูกาลหน้า หนึ่งในรายชื่อที่อยู่ในความสนใจก็คืออองโตนี่ มาซิยาล หัวหอกวัย 26 ที่ดูจะกลายเป็นส่วนเกินในทัพปีศาจแดงฤดูกาลนี้ จนถูกปล่อยให้กับเซบีย่ายืมใช้งาน แต่ก็ดูเหมือนว่าผลงานไม่น่าประทับใจนัก และเตรียมถูกส่งกลับหลังจบฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันยังมีรายชื่อของติโม แวร์เนอร์ดาวยิงเยอรมัน ที่ไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งกับเชลซีได้ นับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ปี 2020 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อาจย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอีกครั้ง ลุยส์ ฟานกัลผู้จัดการทีมชาติฮอลแลนด์ออกโรงเตือนเอริก เทนฮากยอดกุนซือฝีมือดีจากอาแจ็กซ์ว่าไม่ควรเลือกย้ายไปรับงานกับแมนยูไนเต็ดตามข่าวลือเด็ดขาด เอริก เทนฮากเป็นหนึ่งในโค้ชที่มีฝีมือที่มีอนาคตยิ่งใหญ่รออยู่อย่างแท้จริง และผมก็มองว่าปรัชญาฟุตบอลของเขาน่าจะเป็นประโยชน์มหาศาลต่อแมนยูไนเต็ด แน่นอนหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง มันจะดีมาก อย่างไรก็ตาม ผมก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่หากเทนฮากคิดจะพาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแมนยู เพราะที่นั่นเป็นสโมสรที่เน้นหนักไปทางด้านธุรกิจกีฬา โดยมีนโยบายหาเงินจากการโฆษณาเป็นหลัก ต่อให้คุณทำงานเก่งมาจากไหน ก็ยากที่จะทำผลงานให้ออกมาดีได้ ฉะนั้นคำแนะนำเดียวจากผมถึงเทนฮากในฐานะโค้ชรุ่นพี่ที่เคยอยู่กับแมนยูมาก่อนก็คือ หากนายอยากย้ายออกจากอาแจ็คจริงๆ ควรหาสโมสรใหม่ที่เขาเน้นเรื่องกีฬาฟุตบอลล้วนๆ จะดีกับอนาคตมากกว่า แน่นอนว่าผมไม่ได้พูดกลางงานแถลงข่าวนี้เป็นครั้งแรก ผมไม่กล้าไปสั่งสอนคนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ร้องขออยู่แล้ว แต่เป็นเทนฮากที่โทรศัพท์มาปรึกษาผมเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง ย้ำนะ เขาควรเลือกทีมที่เน้นเรื่องกีฬาฟุตบอลจริงๆ ไม่ใช่สโมสรที่เอาแต่มองเรื่องการทำธุรกิจเป็นหลักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวรูนี่อดีตนักเตะและกุนซือดาร์บี้เปิดเผยว่าเขามีความฝันที่จะได้ย้ายกลับไปคุมแมนยูไนเต็ดในสักวัน ดาวซัลโวตลอดกาลของปีศาจแดงก็ยังเปิดเผยต่ออีกว่า เขาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตกุนซือของเอเวอร์ตันเมื่อครั้งที่ลาฟาเบนิเตสโดนไล่ออก แต่เจ้าตัวเลือกที่จะปฏิเสธโอกาสดังกล่าว และขออยู่พิสูจน์ตัวเองกับดาร์บี้ไปก่อน เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเข้ามารับงานผู้จัดการทีมคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้ผมได้รับการเสนอให้เข้ามาสัมภาษณ์งานกับเอเวอร์ตันแต่ผมปฏิเสธข้อเสนอนั้น แต่ผมต้องการเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ด ใช่ผมรู้ตอนนี้ผมยังไม่พร้อม แต่ผมต้องวางแผนทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้น นิกกี้ บัตอดีตกองกลางและโค้ชของแมนยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยชื่อผู้จัดการทีมที่เหมาะสมเข้ามารับตำแหน่งนายคนใหม่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดท่ามกลางข่าวที่เชื่อมโยงกับยอดกุนซือของยุโรปหลายคนในเวลานี้ ทัพปีศาจแดงกำลังอยู่ในช่วงเสาะหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามารับหน้าที่ต่อจากราล์ฟ รังนิกที่ถูกดันขึ้นไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาของสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีรายชื่อของมาริซิโอ โปเชติโนของปารีสแซงต์แชร์แมง และเอริก เทนฮากจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็น2ตัวเต็ง อย่างไรก็ตามนิกกี้ บัตได้ออกมาฟันธงผ่านทาง 442 ว่าใครสมควรเป็นนายใหญ่ปีศาจแดงคนต่อไปในทัศนะของเขา แมนยูต้องการความมั่นคง พวกเขาไม่สามารถใช้งานผู้จัดการทีมชั่วคราว หรือคนที่เข้ามาเรียนรู้ในตำแหน่งที่มีอำนาจสูงแบบนี้ได้ พวกเขาต้องการคนที่พร้อมตัดสินใจลงมือทำได้ทันที ดังนั้นผมทุ่มสุดตัวเพื่อมาริซิโอ โปเชตติโน่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ เขาได้พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว อายุน้อยและกระตือรือร้น สไตล์การเล่นของเขาจะเหมาะกับแมนยูไนเต็ด และมีทีมสตาฟที่พร้อมทำงานตลอดเวลา ผมเคยเจอเขาอยู่ 2-3 ครั้งที่สนามซ้อมของสเปอร์ และเคยทานอาหารเที่ยงด้วยกัน คุณจะรู้สึกว่าอยากเล่นให้เขา นิกกี้บัตกล่าว